ปวดท้องอึจังเลย โอ้ดีนะมีบ้านฮีโร่บายไว้อยู่ จะเข้าไปอึแล้วนะ โอ้ ไม่ได้อึมาเป็น10 ปีละ มาอึกันสามแล้วใครเคาะอยู่ตรงนั้นสาม สอง หนึ่ง โอ้โหย ต้องไม่ได้ขี้มากี่ปีเนี่ย ถึงจะระบ้านระเบิดขนาดนี้เนี่ย โอ้โห อันนี้ล้มเลยอะ ถ้าอย่างนั้นขี้ใส่ตัวนี้แล้วกันสามสองหนึ่ง แล้วตัวข้างบนคืออะไร ขี้แตกใส่เลย ขี้เป็นไรเอาตัวนี้ก็ใครก็ได้ข้างบนนี้ต้องมี ห้องน้ำสิแน่นอน ไม่มี งั้นไม่เป็นไร งั้นขี้ใส่เลยก็ได้ อือหือ อือหือ ขี้แตก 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 โอ้บ้านใครไม่รู้ สีชมพูบ้องแบ้วเลยสามสองหนึ่ง โซฟาไม่ระเบิดด้วย สามสองหนึ่งจะขี้จะอึแตกแล้วนะ บูม ว้าว เจ๊งไปเลย ห้อง ฉันมีมีดนะ นี่ไง หยุดเวลาก่อน ผมเดินไม่ได้ โอเคห้องนี้ เอ้า บ้านนี้ไม่มีห้องน้ำงั้นไม่เป็นไร อึใส่เตาเผาก็ได้สามสองหนึ่ง อุ้ย ฮึบ ข้างบนนี้ไม่มีอึอีกแล้วไม่มีที่อึอีกแล้ว งั้นก็สามสองหนึ่ง ขี้ข้างนอกเลยก็ได้ สามสองสามสองหนึ่ง เกือบลงทองแล้วอีกนิดเดียว สามสองหนึ่ง ว้าว นิดเดียว อื้อใส่ตรงนู้นหน่อย ก็ยังดี สงสัยน่าจะกิน เขาเรียกว่าอะไรอะ Carolina Reaper แน่นอน สามสองหนึ่งบูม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 โอ้โหบูมบูมบูม What the hell is going on, man?
โอ้โห โอ้ What's going on? เอาเปิด wallhack ครับขอโทษ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ โอ้มีบ้านอยู่อีกหลังนึงขี้แตกใส่เลย ขี้บ่อน้ำนี่ก่อน อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. บูม โอเค The last time. ดูซิในกระเป๋ามีอะไรบ้าง มีธรรมชาติ มีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีอู้ บาเรียงั้นเหรอ ไม่ใครแคร์
โอ้ ชีสอเมริกัน
ชีสอเมริกัน มันบูดไปแล้ว แต่ชีสอเมริกันนั้น ไม่มีวันบูดแน่นอน ไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่ผมขี้แตกอีกรอบแล้วไม่ ไม่
ฮีโร่บอย
Oh my god, man.
โอ้ my god นี่แหละชีวิตของฮีโร่บอยที่ลำบากที่สุดในโลก